ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Adrenaline
คนติดมัน
Sport Entertain แนวซ่าที่ท้าทายทุกวงการกีฬา ใครเจ๋ง ใครแน่ เราขอท้า พบกับสองคู่หูสุดซ่าท้าความมัน ท็อปและลีซอร์มันอย่างเดียวไม่พอ มาเติมอาหารสมองกันกับช่วง Time Out ข้อมูลเรื่องราวแปลก ๆ ของทุกกีฬาบนโลกใบนี้ ที่คุณรู้แล้วคุณจะร้อง ว้าว อยากเล่นฟุตบอลแบบมีสไตล์ อยากได้ความรู้แบบมืออาชีพ กับเทคนิคการก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ในสไตล์ลีซอร์ต้องนี่เลยลีซอร์สไตล์แฟชั่นสุดเจ๋ง แฟชั่นสุดล้ำ อัปเดตกันทุกแนว กับช่วง แฟชั่นแลบทุกเรื่องราวของแฟชั่นกีฬา ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า เสื้อผ้า หรือแม้แต่gadget ใหม่ๆ กับกูรู sneakerhead แถวหน้าของเมืองไทยบ๊อบ วี เอ ซี More Fun More Sport มากกว่าความสนุกมากกว่าความมัน Adrenaline คนติดมัน ทางช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง ทุกคืนวันพุธ ห้าทุ่มสิบห้า เป็นต้นไป